สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถหินนี่ เขาจะเอารถรถรถตักคันใหญ่รถรถตักรถเกตรถตักนั่นแหละ คันใหญ่เข้าไปเอาหินแล้วก็มาเทบึ้มลงในรถเรา นี่ รับน้ำหนักนะคะ แล้วเราก็เอาหินนั้นมาเทที่ ใครต้องการก็เอาไปให้เขาเนาะ เอาง่ายๆเลยแบบตรงๆ นี่ เขาจะมาเทใส่รถทุกคนดู โอ้โหดูแค่สองกระบุ้งก็ล้นแล้วค่ะ อากาศครึ้มๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ ไม่มีฝน แต่ท้องฟ้าครึ้มค่ะ ดูทุกคนดู รถ รถเนี่ยคันใหญ่ๆเลยนะ รถไอเนี่ย รถ รถ รถตักอะ คันใหญ่มากๆเลย บึ้ม ล้นค่ะ พอได้แล้วเราก็ กี่รอบกี่รอบเราก็ต้องมาเอาค่ะ ช่วงนี้ใครๆก็ต้องการหินเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝนตกหน้าบ้านแฉะ ก็ต้องมาเอาหินค่ะทุกคน เอาหินไปเทหน้าบ้านไม่ให้มันแฉะเนาะ บางคนก็ไปปรับหน้าดิน เทหน้าบ้าน เทหน้าดินเนี่ย หินนี่ที่เขาอังคารค่ะทุกคนลืมบอกเนาะ มาเอาหินที่เขาอังคารค่ะ ใครอยากได้หินก็มาเอาได้นะคะ เขาอังคารจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามวารุณีมาจนท้ายคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ